วันนี้กลับมาเป็นการ์ดบาสเกตบอลกันอีกสักครั้งนะครับ หลังจากที่เป็นการ์ดฟุตบอลมาหลายรอบแล้วมาดูรุ่นนี้กันครับ Court Kings ครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งจบไปครับ เป็นกล่อง Blaster ครับ กล่อง Blaster ซึ่งแน่นอนครับ กล่อง Blaster นั้นมีพิเศษตรงนี้ครับ Look for Ultra Rare Blank Slate ครับ จะเป็นใบที่เราตามหากันฮะ เป็นใบเรียกว่าใบพื้นขาวครับ พื้นขาวเรียบๆเลย แต่สวยงามครับ แล้วก็หายากมาก จะออกไหมครับกล่องนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับสวัสดีครับ วันนี้ก็อย่างที่เกริ่นครับ Court Kings Blaster ครับ ก็ดูกันฮะ จะเจอ blank slate ไหม ในกล่อง Blaster ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด แพ็ค แพ็คละ ห้า ใบครับ เจ็ด แพ็คครับ มาไล่กันไปเลยครับ จากหน้าไปหลัง เริ่มต้นที่ซองแรกครับ โอเค ซองแรก ซึ่งการ์ด Court Kings เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ออกแบบเรียกว่าลูกเล่นลวดลายเขาค่อนข้างสวยงามครับ มาครับคนแรก จอห์นวอลฮะ จอห์นวอล เคอรี่นะฮะ ไครีเออร์วิน เออร์วิน โอ้ rookie ครับ เป็นจาเลนสมิธครับ จาเลนสมิธ อุ้ยใสมาเลยครับ ใบแรก ส่วนใบล่างก็เป็นใบ rookie ครับ ฟลินครับ มาลาคีฟิน โอ้ซองแรกก็ออกมาครับ ใบใส เจเลนสมิธครับ ไม่มี run number นะครับ แต่เป็นใบใสครับ โอ้โห อ่ะ ซองที่สองครับ คนแรกครับ อเดบาโยครับ แบม อเดบาโย เลบอนเจมส์ จามาลเมเร่ครับ เป็น โอ้ ใบ เลอาเลนครับ อาร์ติตี้โมชั่นครับ เรอาเลนครับ ในชุด ซูเปอร์โซนิกครับ และใบล่างเป็น จาเดนแม็กเดเนียลครับ อาร์ ซี ครับ rookie อันนี้ก็เป็นใบ insert ครับ ไม่มี run number ครับ ตัวการ์ดเห็นไหมครับ การ์ดที่พิมพ์นี่ไม่ใช่การ์ดกระดาษที่ปริ้นออกมานี่ไม่ได้เป็นกระดาษเรียบนะครับ กระดาษจะมีเป็น texture ครับ texture ของเขาครับ Court King ถัดมาฮะ เจมส์ฮาร์เดนครับ อเล็กซานเดอร์ครับ เซียแคมครับ เจมส์มาอีกแล้วครับ เจมส์ และใบ rookie ครับ แอรอนเนสมิธครับ แอรอนเนสมิธ rookie นะฮะ สามซองแล้ว blank slate จะมีไหม blank slate ซิมมอนครับ ซิมมอน มิดเดิลตัน แชมป์คว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วครับ คว้าแชมป์ไปแล้ว แอรอนกอร์ดอนครับ อู้เป็น เควินดูแรนครับ โมเดิร์นสโตกครับ เควินดูแรน by insert ฮะ อาร์ ซี เป็นฟุบกับหัว เป็นเบฮะ อาร์ ซี โมเดิร์น โมเดิร์นสโตก โอเคสามซองครับผม ไอใบลายทรงลายเซ็นคงไม่ลุ้นฮะ ไม่น่าจะออก blaster บ่อยครับ ลุ้น blank slate ดีกว่าเอาตะแลฮะ แวนบลีดครับ ฮีโร่ครับ ฮอลิเดย์ครับ จรูฮอลิเดย์ อู้ใบใสมาอีกแล้วครับ ใบใสมาอีกแล้ว เป็น อาร์ ซี ครับ โอ้ ไทรีสครับ ฮาริเบอร์ตันครับ ว้าว ไทรีส ฮาริเบอร์ตันครับ ใบใส แล้วข้างล่างเป็นโอบิท็อปปินครับ โอบิท็อปปิน โอ้ ได้ใบใส ไทรีส ฮาริเบอร์ตันครับ ว้าว โอเคเลยครับ กล่องนี้ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ออก blank slate อีกนี่กรี๊ดเลยครับผม เวสต์บรูครับ ซาโบนิส ทาวครับ คาวแอนโทนีทาวเฮ้ย blank slate เปล่า ใช่เปล่า ไม่ใช่ครับ โอ้โห โอ้แต่ blank slate จะไม่มีลายตรงนี้เลยเนาะ มันจะขาวล้วนเลย Contemporary ครับ สตีเฟน เคอรีครับ และใบ อาร์ ซี ข้างล่างเป็น โอ้โห แอนโทนี เอ็ดเวิร์ดครับ แอนโทนี เอ็ดเวิร์ด ใบนี้ Contemporary ครับ แม่เห็นขาวๆ เกือบจะดีใจแล้ว มันถ้า blank slate คือมันจะขาวล้วนเลยฮะ ซองสุดท้ายแล้วครับ ถ้า blank slate มีก็ต้องมาแล้วฮะ ไม่มาก็หมดแล้วครับ สำหรับวันนี้ปุ๊บ ไปก่อนเลย ใบแรก อัลดริชครับ วอลเกอร์ เททัมครับ เททัม และว้า ไม่ได้แล้วครับ blank slate เป็นลิลาดครับ อาร์ติตรีโมชั่นครับ ลิลาด และใบ อาร์ ซี ได้แก่ ปึ๊บ แรมซี่ครับ โอเคครับ หมดกล่องแล้วครับ ได้ใบใส เป็นไทริส หนึ่งใบ กับ จาเลน สมิธ อีกหนึ่งใบครับ เมื่อกี้รีบร้อนไปนิดนึงครับ ลืมสังเกตครับ เจมส์ใบนี้ เป็นใบสีน้ำเงินด้วยครับ ซึ่งก็คือจะมี run number นะฮะ เป็น run ที่ เก้าสิบเก้า ครับ เรียบร้อยครับวันนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามเพราะผมยังไงคราวหน้าก็ติดตามกันใหม่ครับว่าจะได้มาเปิดกล่องอะไรกันครับ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ